สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับมิ้มวรรณรีไตรเนตรในช่วงเวลาดีเวลา ดี เอ็ม ซี Guide ก่อนที่นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทุกท่านจะเข้าสู่การเรียนรู้ในเรื่องนิพพานพบสามโลกันและเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตกับคุณครูไม่ใหญ่ซึ่งก็คือพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธรรมชโยในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาค่ะ แสงสว่างอ่อนๆจากปลายฟ้าด้านตะวันออกเป็นสิ่งที่บอกให้รู้ว่าชีวิตของวันใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้นและเคลื่อนไหวอย่างขยันขันแข็งหญิงสาวลูกชาวนาออกทำนาตั้งแต่ยังไม่ย่ำรุ่งหญิงผู้มีดวงใจอันเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด แต่ใครจะรู้บ้างว่าเมื่อครั้นเจริญวัยขึ้นท่านจะมาเป็นครูบาอาจารย์เป็นต้นบุญต้นแบบในการสร้างบารมีเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญผู้ค้นพบวิชาธรรมกายท่านคือคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย อัตชีวประวัติของท่านนั้นบริสุทธิ์งดงามและควรค่าต่อการเป็นแบบอย่างและเทิดทูนไว้ในฐานะปูชนียาจารย์ของโลกอย่างแท้จริงรายการ ดี เอ็ม ซี Guide ในวันนี้จะขอพาท่านผู้ชมทุกท่านไปเดินตามรอยเท้ายายร่วมกันค่ะ
ศาสนสถานแห่งนี้มีบุคคลท่านหนึ่งซึ่งลูกหลานต่างเรียกขานนามของท่านว่าคุณยาย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงท่านมีพื้นเพเป็นลูกสาวชาวนาจากนครชัยศรี มีชีวิตอยู่กับท้องทุ่งท้องนาแต่สำหรับการใช้ชีวิตของท่านเปรียบประดุจดอกบัวที่สวยงาม ผุดขึ้นเหนือโคลนตมชูก้านดอกเพื่อโผล่พ้นพื้นน้ำและค่อยๆคลี่ขยายกลีบดอกเมื่อยามต้องแสงอาทิตย์ส่งกลิ่นหอมฟุ้งให้ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศได้ชื่นชม หากมองเพียงภายนอกคุณยายอาจารย์เป็นเพียงสตรีธรรมดาคนหนึ่งมีร่างกายเล็กๆแต่หัวใจของท่านยิ่งใหญ่และกว้างขวางสุดจะประมาณ คุณยายท่านเคยกล่าวไว้ว่า แม้ยายจะอ่านหนังสือไม่ออกแต่ดวงปัญญาภายในของยายสว่างไสวยิ่งนัก มือน้อยๆของยายคือมือของผู้สร้างผู้ก่อกำเนิดส่วนใจที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นยายก็ทำอย่างเอาจริงเอาจังไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยและยายก็ไม่เคยเบื่อหน่ายในงานของยาย ทั้งหมดนี้คือใจของผู้ที่ทำหน้าที่หล่อหลอมผู้ที่วางแผนแนวทางการสร้างวัดให้เป็นวัดที่สมบูรณ์สร้างพระให้เป็นพระแท้สร้างคนให้เป็นคนดี
เราจะเดินตามรอยเท้า ที่ยายก้าวไป ยายไปไหน เราจะไปอยู่ใกล้ยาย
ได้เจอคุณยายนะ มันมีความรู้สึกอยู่ว่า คุณยายท่านเนี่ย เป็นผู้สูงอายุที่ ทั้งน่ารัก น่าเคารพ น่าเข้าใกล้ ถ้าเปรียบเหมือนตัวเองเหมือนอย่างกับเด็กๆเล็กๆนะ มันเหมือนกับว่าน่าเข้าไปบีบเข้าไปนวดเข้าไปพูดจาถามนู่นถามนี่คุณยาย หลวงพ่อท่านเคยถามว่า ถามผู้ที่มากราบหลวงพ่อที่ศาลาดุสิตอะว่า เป็นคนแก่จะเป็นคนแก่ยังไง จะเป็นคนแก่ที่ เวลาอายุมากๆแล้วเนี่ย ลูกหลานไม่อยากเข้าใกล้หรือ เป็นคนแก่ที่ ลูกๆหลานๆเห็นแล้วอยากจะเข้าใกล้ อยากจะเข้ามาอุปถากรับใช้มาพูดคุยด้วย คุณยายท่านเป็นอย่างนั้นน่ะ เป็นผู้สูงอายุที่ใครๆก็อยากเข้าใกล้ แค่เห็นท่านน่ะแววตาท่านก็มี แววตาที่เปลี่ยนไปด้วยความเมตตา ท่านยิ้มทั้งหน้าทั้งตาทั้งมุมปาก เนี่ยนั่งอยู่อย่างเงี้ยก็ยังรู้สึกว่าเออนึกถึงท่านแล้ว มีความสุขจังเลย เหมือนท่านเป็นญาติผู้ใหญ่ที่แบบ ใกล้ชิดมากๆเพราะความที่ท่านฝึกตนของท่านมาดีแล้วก็พื้นฐานจิตใจของท่านก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ตัวท่านเองท่านก็รักในบุญตลอด ดูทุกๆอย่างในวัดเนี่ย เวลายายนั่งรถสามล้อถีบ ตอนที่หลวงพี่ประดิษฐ์หลวงพี่อุดมยังไม่ได้บวช ตรงนู้นยายก็ปลูกต้นไม้ตรงนู้นยายก็สร้าง อาคาร หอฉันตรงนี้คนนู้นคนนี้สร้างอาคารดาวดึงก็ดีหรือศาลาจตุยายจำได้หมด ยายระลึกได้หมดเลยว่า ใครบ้างเอาบุญตรงไหนแม้กระทั่งประตูโบสถ์ ประตูหน้าวัด ใครมาสร้าง ชื่อตลิตลิยายก็บอกได้หมดเลยเนี่ยอิตลิเนี่ยนะ ชอบสร้างโบสถ์หัวแหลมๆเนี่ยลองดูซิมาสร้าง ประตูหน้าวัด ประตูสแตนเลส ยายบอกประตูสแตนเลสนั่นนะตั้งล้านหนึ่งใช่นะ ยายก็มานอนคิดเอ๊จะเอาไงดีเนาะ แล้วยายก็บอกกับ ลูกๆหลานๆอ่ะใครมาเอาบุญกับยายก็มา ในที่สุดก็สร้างเสร็จ
ของหลวงพี่ก็ได้เข้ามาวัดตั้งแต่ปีสองศูนย์ ตั้งแต่เข้ามาปุ๊บมีความรู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้ รู้สึก ชอบ แล้วก็ได้ เจอยาย ก็รู้สึกมีความรู้สึกกล้าเข้าไปหายาย เป็นบุคคลที่กล้าเข้าไปพบ กล้าเข้าไปถาม จากที่ได้สัมผัส ได้เจอยายแล้วสิ่งหนึ่งที่เห็น ภาพของยายก็คือ เป็นผู้ที่มีความเข้มแข็ง และเป็นผู้ที่มีความจริง คือทำในทำจริง และเป็นผู้ที่มีความสะอาด นั่นเป็นครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งเป็นผู้ที่ สะอาดนี้ไม่ใช่เพียงแค่สะอาด ผิวเผินสะอาด วัตถุอย่างเดียวจิตใจของท่านก็สะอาดไปด้วย ท่านสอน โดยโดยที่ตัวท่านเองปฏิบัติให้ผู้เห็น ครั้งหนึ่งก็ได้เห็นยายได้ ขัดห้องน้ำที่ครัวยามาห้องน้ำพระ ยายก็บอกว่าเนี่ยขัดห้องน้ำ ต้องขัดให้สะอาดต้องมีวิธีขัด ก็ไปดูยายขัดห้องน้ำพระที่ยามา ยายขัดนี่ล้วงไปคอหัง โดยที่ไม่ได้รังเกียจเลย ขัดแล้วไวด้วยสะอาดด้วย เห็นถึงยายนี่มีความตั้งใจในการทำความสะอาดห้องน้ำอย่างมาก ตอนนั้นที่เห็นอายุยายก็ประมาณสักเจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบกว่าแล้ว ยายก็ยังขัดห้องน้ำอยู่ สิ่งที่ทำเห็นเออขนาดยายยังขัดเลยแล้วเราไม่ขัดห้องน้ำเราไม่ทำให้ห้องน้ำสะอาดยายเจ็ดสิบด้วยมาขัดเอง แล้วเรา เด็กอุบาสกตัวเล็กๆหรือว่าผู้หนึ่งที่เข้ามาวัด จะปล่อยให้ยายทำได้ยังไง ก็มีความรู้สึกก็เลย ขัดห้องน้ำวัด เริ่มตั้งแต่ตอนนั้น จากห้องน้ำพระห้องน้ำยี่สิบห้อง ตรงประชาสัมพันธ์ห้องน้ำตรง ในวัดก็ขัดช่วยขัด สิ่งนี้ยายก็สอนให้ต่อไปว่า ใจเราต้องสะอาดด้วย ใจนี้สะอาดคือ จะต้องไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ภาษายายใช้คำว่าใจอย่าสกปรก ใจอย่าสกปรกคือก็ต้องมีทำอะไรต้องมีความบริสุทธิ์ใจจริงๆทำเอาบุญจริงๆไม่ได้ทำเพื่ออย่างอื่น ไม่ได้ทำเพื่อ จะให้ได้ชื่อเสียงหรือเพื่อ เอ่อให้เขายกย่องแต่ทำเพื่อเอาบุญ ตรงนี้ยาย ได้พูดไว้หลายครั้ง ซึ่งภาษายายเป็นภาษาที่ง่ายๆฟังแล้วก็เข้าใจง่าย ก็ทำให้เออสิ่งนี้ที่คุณยายทำ ทุกวันทุกวันให้เราเห็นเนี่ยเราก็ต้อง เอามาปฏิบัติตัวเอง ก็เลยได้เอามาใช้ปฏิบัติตนเอง เรื่องอย่างเช่นมีน้ำใจให้มีน้ำใจ ไม่ ต้องให้รู้จักให้อภัยคนอื่น ต้องรู้จักการทำตนให้ ใจเราสะอาดด้วย ใจเราต้องเอาบุญจริงๆอย่างเดียว นี่คือสิ่งที่ได้ จากยายแล้วก็เอามาปฏิบัติ
สิ่งที่ได้สัมผัสคุณยายก็ <coughs> คือคุณยายท่านจะ เป็นภาพของ ผู้มีอายุที่น่าเลื่อมใส คือท่านเดินตัวตรงคือขนาดว่าท่านมีอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วตอนนั้นท่านก็เจ็ดสิบกว่า ท่านเป็นผู้ที่มี จิตเมตตาดูหน้าท่านแบบมีความแบบ เมตตาทุกๆคน คือเจอใครท่านก็จะยกมือไหว้ก่อนเงี้ย ในเรื่องของความเคารพ
คุณยายท่านสามารถนำหมู่คณะมาพลิกผืนดินจากทุ่งนาฟ้าโล่งมาเป็นวัดพระธรรมกายที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัว คือเป็นวัดที่มีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย เรียบง่าย แต่ทว่าแฝงด้วยความสง่างามและสงบ ภาพที่ปรากฏก็ล้วนมีแต่ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใส อ่อนน้อมถ่อมตน มีมิตรไมตรี จึงทำให้ผู้คนจากทั่วสารทิศหลั่งไหลมาประพฤติปฏิบัติธรรมกันเป็นจำนวนมาก และเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ยายท่านมีเป้าหมายสูงส่งมาก ท่าน อย่างที่ได้ยินว่าใครจะเข้าพระนิพพานก็เข้าไป ก่อนแต่ท่านจะอยู่ ปราบมารจนถึงที่สุด สิ่งคำนี้นี่ยายพูดไม่ใช่พูดแค่ เป็นคำ แต่ยายพูดจากใจลึกจริงๆจากน้ำเสียงจากท่าทางยายนี่จริง ที่ยายจริงคือไม่เคยมีอย่างไหนยาย พูดแล้วยายไม่ได้ทำ เพราะทุกอย่างที่ยายพูดนะเนี่ย ยายทำเช่น ยายบอกว่ายายจะปลูกกล้วยก็ปลูกกล้วย เลี้ยงพระก็ปลูก ยายบอกว่าจะ อ่า ทำความสะอาดทำตรงนี้ยายก็ทำยายจะไปตรวจวัดยายก็ไปตรวจวัด ทุกอย่างยายพูดแล้วยายทำจริง ทำให้ ตรงนี้น่ะ รุ่นหลัง แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหลานยายก็เลยทำให้ เห็นถึงคุณของยายเนี่ย ท่านเป็นแบบ ทำให้เราก็ทุกคนต้อง ระลึกถึงอยู่เสมอว่า เรามีวัดถึงวันนี้ เราต้องย้อนกลับไปนึกว่ายายเมื่อก่อนสร้างอะไรเนี่ยยายต้องให้สะอาด ถ้ามีครั้งหนึ่งยายพูดว่าเออจะสร้างอะไรเนี่ย ต้องคำนึงถึงการดูแลรักษาได้หรือเปล่าด้วย เราจะสร้างที่เก็บของเรา มีของเยอะก็ต้องสร้างที่เก็บของเยอะ จะสร้างที่เก็บของเยอะก็ต้องดูแลรักษาด้วย ก็ต้องคำนึงถึงการดูแลรักษาความสะอาดด้วยในสถานที่หรืออาคารสิ่งก่อสร้างทุกอย่าง ยายก็เลย ได้ สอนได้แนะว่าจะทำอะไรให้คำนึงถึงตรงนี้ด้วย นี่คือลักษณะของยาย ส่วนใหญ่เช้าเช้า ยายก็จะ ขี่รถดูรอบวัดเลย ดูอะไรที่จะต้อง เก็บต้องอะไรแก้ไข อย่างบางครั้งมีมีหญ้า ก็เรียกว่าหญ้า ที่วัชพืชที่มันทำให้หญ้า เอ่อไม่โตหรือท่านก็จะให้เด็ดออก นี้ยายตรวจ ละเอียดทุกอย่างเสร็จปุ๊บยายก็จะให้คนอื่นไปทำให้ชวน ชวน อุบาสก อุปถาบางคนก็ไปช่วยกันเก็บ ช่วยกันทำ
การใช้ชีวิตในแต่ละวันของคุณยายท่านดำเนินไปด้วยความเรียบง่ายแต่ทว่าทุกท่วงท่าและจังหวะในการดำเนินชีวิตเต็มไปด้วยความสง่างามพอเหมาะพอดีเต็มไปด้วยความมีสติและการรู้จักคิดพิจารณา การปฏิบัติธรรมของท่านเป็นไปกับการดำเนินชีวิตเป็นไปกับทุกลมหายใจเข้าออก และในทุกๆการกระทำของท่านจึงเป็นคำสอนได้หมดทุกอย่างตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าจนกระทั่งเข้านอน อาจจะเรียกได้ว่าไม่ว่าคุณยายท่านจะหยิบจับหรือจะวางอะไรท่านก็ทำด้วยความละเอียดประณีตงดงามเสมอกันหมด ไม่ว่าของชิ้นนั้นจะเป็นผ้าขี้ริ้วหรือผ้าเช็ดหน้าท่านก็จะให้ความสำคัญและการดูแลรักษาด้วยความละเอียดประณีตงดงามเสมอกัน สำหรับคุณยายแล้วการดูแลวัดท่านไม่มีคำว่าผลัดวันประกันพรุ่งไม่มีคำว่าเอาไว้ก่อนไม่มีคำว่าทิ้งงานสำหรับท่านมีแต่คำว่าติดตามและตามติด คิดสิ่งใดแล้วคุณยายท่านจะลงมือทำทันทีเพราะท่านเป็นผู้ที่เพียบพร้อมไปด้วยอิทธิบาทสี่อย่างครบถ้วนอันได้แก่ฉันทะเต็มใจทำวิริยะแข็งใจทำ จิตตะตั้งใจทำและประการสุดท้ายวิมังสาเข้าใจทำ คุณยายจึงเป็นแบบอย่างของผู้มีความสำเร็จเป็นที่ตั้งอย่างแท้จริง ทุกคนต่างทราบกันดีว่าคุณยายรักวัดมากขนาดไหน ทุกๆเช้าคุณยายจะนั่งรถสามล้อไปที่ต่างๆเพื่อตรวจตราความเรียบร้อยภายในวัด คุณยายท่านดูมีความสุขและเบิกบานใจยิ่งนัก ยามที่ท่านได้นั่งสามล้อตรวจวัด ภาพที่คุณยายได้เห็นจากหน้าวัดถึงท้ายวัดเป็นเหมือนภาพที่ทำให้ท่านได้ตามตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจและบุญกุศลทั้งหลายที่ท่านได้ทำมา เพราะสิ่งนั้นสิ่งนี้ตรงนั้นตรงนี้ที่ท่านผ่านพบล้วนแล้วแต่เริ่มต้นมาจากฝีมือคุณยายผู้ก่อกำเนิดวัดพระธรรมกาย แม้ในความเหน็ดเหนื่อยที่เกิดจากการสั่งสมบารมีนั้นคุณยายท่านก็มีความภาคภูมิใจที่ได้ตามดูแลรักษาสมบัติพระศาสนาได้อย่างดีที่สุดเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ใช้กันต่อๆไป ดังจะได้ยินจากคำพูดของท่านที่ว่า ใครทำอะไรต้องตามดูแลรักษาให้คนดูแลรักษานี่สิสำคัญดูสิยายสร้างวัดยังตามดูแลรักษายายทำไว้ให้หมด ต่อไปในอนาคตไม่มียายไม่มีหลวงพ่อก็คอยแต่ซ่อมแซมอันไหนผุอันไหนพัง ไม่ว่าสามล้อของคุณยายจะไปทางไหนไม่ว่าที่แห่งนั้นจะไกลจากสายตาของผู้คน หรือมีผู้คนสัญจรผ่านไปมาเป็นประจำก็ตาม สถานที่แห่งนั้นก็จะมีแต่ความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงาม สายตาของท่านปรากฏความสุขความปีติและความภาคภูมิใจ จนอดไม่ได้ที่คุณยายท่านพูดออกมาว่า วัดยายสวยเพราะใจยายสวยใจยายสะอาดบริสุทธิ์ ชาตินี้ยายสร้างวัดชาติต่อไปยายก็จะมาสร้างวัดอีกเก็บเอาคนที่เคยสร้างบุญกับยายไปด้วยเก็บเอาไปให้หมด
รอยยิ้ม ของยายเราก็หายเหงา ยายยังอยู่กับเราไม่เคยจากไกล
ท่านจะไม่เคยเบื่อที่จะสอนนะผมคิดว่า ตรงนี้คุณยายไม่เคยเบื่อที่จะสอนจะแนะนำคือท่าน ไม่เคยท้อ ไม่เคยท้อไม่เคยเบื่อไม่เคยบ่น คือท่านจะ ทำงานอย่างมีความสุข แนะนำอย่างมีความสุข เวลามีใครมาพบท่านก็จะออกมารับแขกด้วยความที่เบิกบาน ความสุข ถึงแม้บางครั้งมันร่างกายมันอาจจะเหนื่อยล้าท่านพักแป๊บเดียวท่านก็หายเหนื่อยแล้วท่านก็ตื่น ท่านจะมีความสุขในการที่จะได้ออกมารับแขก ภาพที่รับแขกคือท่านที่เบิกบานเวลาท่านเดินออกมานี่มีความสดใสจะมีการ ยกมือพนม ไหว้เจ้าภาพก่อนบางทีเจ้าภาพ ยกมือไม่ทันเลยเงี้ย ความอ่อนน้อมถ่อมตนของท่านตรงนี้เป็นภาพที่ มันจะประทับใจตลอดแล้วท่านก็จะ ภาพคือที่ท่านสั่ง ไว้เวลาท่านไม่อยู่นะ ท่านก็บอกให้สั่งสอนน้องๆต่อไป ท่านก็บอกให้พยายามดูแลวัดให้ดี เรื่อง ความประหยัดด้วยนะคุณยายในเรื่องของประหยัด ของการใช้น้ำ การใช้ไฟเงี้ย คือทุกจุดเลยเห็นตรงไหนท่านก็จะพยายามบอกตรงนี้ นะ แม้กระทั่งเข้าครัวการเปิดปิดตู้ ให้สนิท เมื่อกี้ไปเดินดูนะก็ยังปิดไม่สนิทนะจริงๆต้องน่าจะไปผาบช็อตตู้สแตนเลสที่มันง้างนิดๆคือไม่ได้ไปทำเองเดียวคุณยายสามารถเปิดปิดให้สนิทด้วย พอยายพูดไปบ่อยเนี่ยท่านก็เหนื่อยฮะ ท่านก็เลยหันมาสั่งแต่ก่อนท่านเรียกว่าหลวงพี่ว่าตาดมนะท่านยังไม่ได้บวช ต่อไปต้องพูดแทนยายต้องสอนแทนยายบอก ทุกวันนี้ก็ต้องมาพูดแทนท่านวันเนี้ยเปิดปิดวันไหนเรา ขี้เกียจก็ไม่ได้พูด แต่พอนึกถึงท่านก็ต้องพูดนะ คำสั่งว่าท่านมันจะก้องตลอดเราจะจำได้ตลอด เนี่ย เลขจุดหนึ่งคือท่านก็สั่งไว้ด้วยว่าบวชและห้ามลาสิกขาตรงนี้จำได้แม่น ห้ามลาสิกขาเพราะว่าท่าน ต้องการเห็นอุบาสกที่อยู่แล้วมาบวชเป็นพระอยากจะให้ได้เป็นพระตลอด ให้ถึงฝั่งพระนิพพานเลยตรงนี้สำคัญมาก
ยายสอนไป ทุกสิ่งอย่างที่ ไม่ใช่เพียงแค่ ว่าทำสะอาดทำความสะอาดด้วย หรือเพียงแค่เอาบุญด้วยแต่ยายสอนไปถึงว่าดียังไงด้วย อะไรเรียกว่าดี อะไรเรียกว่าคนดี ไม่ได้สอนเพียงแค่ว่าให้ทุกคนมาเอาบุญ แค่นั้นแต่ยายสอนว่า ดียังไงคนดีดียังไง คนดีต้องทำยังไงจึงเรียกคนดี เช่น ไม่ใช่แค่มาทำบุญทำทานรักษาศีลแค่นั้นจบ ปฏิบัติตัวให้เหมาะสมยังไงมีมารยาทยังไง ควรจะ พูดยังไง ควรจะทำตัวยังไงให้เหมาะสมให้นิสัย ดียังไง ยายก็จะสอน นิสัย ก็อย่าไป เอาเปรียบคนอื่นหรืออย่าไป คิดไม่ดี พูดไม่ดีกับคนอื่นยายก็สอนทั่ว แต่ถ้าคุยก็เป็นเรื่องยาวที่ยายมีสอนที่เยอะเลย
คุณยายเท่าที่สังเกตก็คือจะมีอยู่คำคิดหนึ่งว่า ทำไงก็ตาม ถ้าเขามีทุกข์ให้เขาพ้นจากทุกข์ ถ้าเขามีสุขอยู่แล้วทำไงให้เขามีความสุขมากขึ้น มีบุญมีธรรมะมากขึ้น ยายจะเน้นอยู่ตรงนี้ ให้เขามีบุญเยอะๆนั่งธรรมะใสๆ อวยพรส่วนใหญ่ก็อ่ะให้ได้บุญเยอะๆกับยายนะ ให้เห็นธรรมะใสๆนะ เพราะยายมักจะบอกว่าทั้งหมดนี้มีแต่บุญกับบาป คนเราตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ มีแต่บุญกับบาปเท่านั้น และยิ่งถ้าเรานั่งธรรมะใสๆบุญมันก็ติดตัวไปเยอะ
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่ทางรายการนำมาฝากในวันนี้ คุณผู้ชมสามารถแนะนำรายการมาได้ที่ตู้ปนหนึ่งศูนย์หนึ่งปนจคลองหลวงปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์ หรืออีเมลมาได้ค่ะ ที่ center at d m c dot t v ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการพิเศษ ร้อยปีคุณยายร้อยรวมดวงใจแด่ดวงจันทร์ซึ่งจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณธรรมของคุณยายที่ถ่ายทอดผ่านหลากหลายบุคคล อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะสำหรับวันนี้เวลาดีเวลา ดี เอ็ม ซี Guide หมดเวลาลงแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ